โอเคครับมาต่อกันนะผม Chapter 1 A New Day นะครับผม ผมโคนาตะ และเราก็กลับมาอยู่ในเกม Slendytubbies นะครับคลิปที่2แล้ว คลิปนี้พยายามพูดไม่ให้ไม่ดังมากนะเดี๋ยวเสียงจะแตกแล้วมีหนวกหูนะครับเราจะเสียประมาณนี้กันแล้วกันเบาๆนะครับ อ่ะ คลิปที่แล้ว Chapter 0นะครับคลิปนี้ครับเราเป็นนี่ครับเราเป็นตัวของเราครับผม Dang it for some reason I can't contact the เอาวะ คงต้องถึงเวลาของฉันแล้วล่ะ นี่มัน มืดมาก ฉันต้องการ Night Vision ที่ห้องเก็บของมันล็อกไว้อยู่อ่ะ ฉันอาจจะปลดล็อกหน้าที่ห้อง control ถ้าหากฉันได้ตัวอย่างของคัสตาร์ดมาแล้วฉันอาจจะไปที่สักที่หนึ่งนะครับแล้วก็ให้ตรวจสอบ ฉันต้องรีบแล้วล่ะ นี่ครับผมนี่คือตัวเราที่แท้จริงนะครับเราไม่ใช่โพอะไรทั้งนั้นนะผม ทางนี้ก็มาได้นะครับ control room อยู่ที่ทางขวา อันนี้คือเนี่ยเราลงมาก่อนนะอันนี้ติด มามุมนี้ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวนะปึ๊บลงมา ต้องคลิกสินะ โอเคครับไป control room ทางขวาทางนี้สินะ เนี่ยขวาไม่ใช่เหรอทางนี้ ผมจะต้องเอ้ยเดี๋ยวท่อแป๊บ เหมือนจะมีท่อหายไปนะ โอเคครับเหมือนเราจะ ต้องตามหาท่อเลยหรือเปล่า ทางนี้ดู ทางนี้มัน ไม่มีอะไรนี่นะ เราต้องไปห้อง control room นะครับ ทางนี้แหละ นี่คือห้องเอ้ยนี่แป๊บขอแป๊บก่อนนะ ยิ่งต้องใช้กับตรงนี้แน่นอนเลยอ่ะ ไหนแล้วแป๊บฉัน เดี๋ยวนะ โอเค แป๊บครับ เรียบร้อยครับผม ใส่ท่อไปแล้วแต่ขอตรวจสอบนิดนึงต้องกดปิดกดเปิดอะไรไหม เหมือนเราจะต้องให้มันแบบ เต็มพิกัดแล้ววะ เดี๋ยวนั้นลองนะ หรือให้อยู่สีเขียววะ เนี่ยสีเขียวละ ไป ดูสิ ได้หรือยัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำไมกันล่ะหรือต้องให้เป็นสีแดงแบบสุดๆเลยวะ ดูครับ ขอลองเพิ่มดูนะ ไม่ใช่นี้ โอเค ไม่ใช่นี้ โอเค ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ โอเค ไม่ใช่นี้ เอาเว้ย โอเคครับ ถึงแม็กแล้ว ทีนี้ก็กลับไปหมุนท่อกัน ตรงนี้ ไป ดูซิจะมีอะไรเกิดขึ้น โอเคครับ ประตูห้อง control เปิดแล้วผม โอเคละเราต้อง ปลดล็อกห้องเก็บของ เพื่อไปเอา night vision ใช่ไหม นี่ครับ door control เปิดไปแล้วผมโอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอตรวจสอบแถวนี้ก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง ประตูนี้ไปไม่ได้นะผม เราจะกลับไปคืนกัน โอเค ขอมาทางนี้ก่อนนะครับว่ามีอะไรอยู่ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ทำไมมุมกล้องมันขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห โอเค ห้องทางนู้นใช่ไหม ก็เลี้ยวซ้าย ทางนี้ มากัน ครับเปิดเรียบร้อยครับผม ไปกันเลยวะ มี jump scare ไหมเนี่ย ยังไม่มีใช่ไหมเพลงหายไปแล้ว โอเค มีองค์กรครับ night vision ผมจะเอา night vision มา โอเคครับผม จำกัดเวลาไปเนี่ย แบตไม่มีจำกัดนะครับผม ไปกัน แล้วมุมกล้องเปลี่ยนนะครับ เป็นบุคคลที่หนึ่งแล้ว ไอ้ยะชัก You what is wrong เหมือนจะมีอะไรผิดปกติกับแสงไฟอ่ะ เฮ้ย กด control เพื่อหมอบครับ เอาแล้วว่ะ มีแบบ stealth ฉันควรหลบที่หลังกล่องเนี่ย ไปแล้วผม รอดไปเนี่ยเฮีย มาไอ้สัตว์กูอยู่หลังกล่อง วิ่ง วิ่ง กูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นไอ้เหี้ย อันนี้คือไม่รอดเหรอยังไงวะ อ้าว ไม่ได้เหรอวะ ครับ ผมควรหลบหลังกล่องนี่ ถ้าเป็นปกติมันต้องรอดใช่ไหม โอเค ไปดีเฮีย ไปครับ ทางออกทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอเค ได้วะอ๋อมีบันไดครับมีบันได โอเค จะไปแล้ว ขอเวลาแป๊บนึง ขอเวลาแป๊บนึง แม่งเยอะจัดเลย ไอ้นี่ไปไอ้นี่ไป นี่คงถึงตากูแล้วใช่ไหม ไอ้เหี้ยนี่ก็ได้เหรอวะแค่นี้ก็เอากูเหรอวะ สัตว์เอ้ยไม่รีบวะ ต้องห้ามรีบ ไม่รู้แล้วเว้ยกูมาแล้ววะ ไป เดี๋ยวให้มันไปก่อนนะครับ เราจะค่อยเดินไปทีหลัง ต้องรอดสิตรงนี้ มุมนี้มุมเทพกูเลย โอเคโอเคโอเค เราอย่าให้มันเห็นนะครับ โอเค เดี๋ยวรอมันไปก่อน ไปนะครับ ไปแล้ว เดี๋ยวรอนี่ไปก่อน รอดวะเนี่ยตรงเนี้ย รอดดิปะ ช้าๆครับผม ไปแล้วครับผม กูรอดได้ไงวะ <laughs> โอเคครับตอนนี้รอดออกมาแล้วเรียบร้อย แล้วยังไงต่อ auto save ไปแล้ววะ มีไฟครับผมเราเปิดก้อนหินยักษ์ออกมา ง่ายๆแบบนี้เลย